สวัสดีครับพบกับช่อง
สวัสดีครับ
<laughs> พอส
ก็เป็น vlog ของพอสนั่นแหละอ่าก็ตอนนี้เราพยายามจะทำช่วงอ่า
ครับพี่
living room special
ครับ
วันนี้ก็จะเริ่มด้วยการทำกับข้าว ไม่ทำกับข้าวทำอาหาร
ทำอาหารใช่ครับใช่ครับ
เขาเรียกอะไรอาหารเนี่ย
เอ่อ
บ้านแกขายแกต้องรู้ดิ
เอ่อเป็นอาหารเวียดนามครับพี่
ชนิดหนึ่งของอาหารเวียดนาม
ชชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งใช่ครับ
อ่าก็คือปอเปี๊ยะทอด
ใช่ครับพี่
อ่า คราวนี้ก็มาถ่ายทำกันที่ที่บ้านผม
ครับ
อันนี้เฟ้นจะทำคนเดียวเลยฮะ
<laughs> เปล่าเปล่าครับพี่ถ้าผมทำน่าจะเละครับพี่
อ่าแล้วมันเป็นยังไง <laughs> วันนี้มีวิทยากรด้วย
ว้าว สำคัญสำคัญตรงนี้
<laughs> เอาแนะนำวิทยากรหน่อย
ฮะก็เห็นไหมครับนั่ง
เป็นเป็นแม่ผมเอง เดี๋ยวนี้เราจะมานั่งมาทอดปอเปี๊ยะกันเพราะว่าห่อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
โอเคไปดูกัน
ใช่ครับผมมาไม่ทันห่อครับ
ไปดูกัน
โอเคสวัสดีครับแม่ครับ
เปิดไฟเนาะ
วันนี้จะทำอะไรครับแม่ปอเปี๊ยะ
แกน่ะจะทำอะไร
ทอดปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอด
นี่
อันนี้คือคุณแม่ห่อไปแล้วครับผมมาไม่ทัน
ห่อไว้แล้ว อะไรอยู่ข้างในบ้าง
อันน้อยหนามีอะไรมั่งเนี่ย
มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง
มีวุ้นเส้นมีหมูสับ
อันที่ผมดูมีเห็ด
มีเห็ด
ใส่ไข่ด้วย
มี
มีไข่มีถั่วงอก
ต้นหอม ใช่ไหมครับมีต้นหอมมี
ถั่วงอก
ถั่วงอก
อืม
หมูเส้นใช่อันนี้ผมก็เป็นเป็นแบบไส้ที่ผมก็ก็เคยกินมาตลอด
ก็ หมูสับแล้วก็มาวางแล้วก็ม้วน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 
ใช่ครับ
เป็นท่อนๆแบบนี้
อืม
เราก็ทำไว้หลายอันนะนะนี่
อันนี้คือมื้อเย็นในค่ำคืนนี้ที่เราจะไลฟ์
แต่ว่า กระบวนการสำคัญคือทอดไง มันต้องใส่น้ำมันนี่
ครับนี่แม่เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะเฟ้น
ให้ผมแล้วครับแม่
แกนั่นแหละเป็นคนทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะ
อ๋อได้ครับ
แล้วเดี๋ยวให้เป็นทอด
อันนี้คือไว้ทำกินอยู่แล้วหรือเปล่าครับแม่หรือว่า
ใช่ใช่
อ๋อคือจะทำกันอยู่แล้ว <laughs> แล้วผมก็มา
พอดีเลยให้แกเป็นคนทอดเพราะฉะนั้นอย่าอย่าทอดให้เสีย
เนียนถ่ายอะไร เอามาเนียนถ่ายเลย
นี่คุณชอบนี่คุณชอบ
อ๋อพี่ชอบแบบเปี๊ยะพี่
ใช่ แล้วเมื่อไหร่บ้านแกจะมาให้ฉันกินได้ทีอ่ะ
อืม ยังยังครับพี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยพี่ช่วงนี้
แต่เขาก็ยังเปิดขายอยู่ใช่ไหม
เปิดเปิดครับพี่
ชื่อร้านว่า
อันนั้นเออเจ๊มะลิอาหารเวียดนาม
อ๋อ
เป็นร้านของน้าเอ่อยายใช่ครับแม่ของแม่ผม
เจ๊มะลิคือ คุณยายคุณยายชื่อมะลิ
อ๋อ
คราวนี้เราจะดูยังไงว่าน้ำมันมันได้แล้ว
ก็ดูเดี๋ยวให้ควันขึ้นนิดนึง
แกลองมือจิ้มดูดิว่ามันร้อนป่ะ
อ๋อ <laughs> แต่
ไอ้ไอ้ไอ้อย่างนี้ต้องใช้ไหม
อะไรนี่เดี๋ยวเอานี่คีบไง
อ๋อใช่นี้
อ๋อ ไม่ต้องใช้ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตะหลิว
ตะหลิวตะหลิว
ตะหลิวไม่ต้องใช้
ต้องอ่ะมันมันอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
อืมครับ
อ่าหนูยืนตรงนี้
ถ้าตะหลิว เดี๋ยวแม่ลองดูนะ
อ๋อลอง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
เอ้าเอ๊ะ
<laughs> เต้นเต้นเต้น
ทำไมทำไมดูไว้
เดี๋ยวมันกระเด็น
อ๋อ
อ่
นี่
อันนี้คือปอเปี๊ยะทอด
าโอเคครับ
เอาเฟ้นมาลองดู
เอาเฟ้นอ่ะ
ครับ
เฟ้นเอา ที่คีบไป
แม่มีตั้งแต่ขั้นตอนแบบตั้งแต่ก่อนห่อเลยไหม
อ๋อ
ให้เป็นมันห่อเอง
พอแล้วค่ะก็เอาวุ้นเส้นแช่น้ำ
อู้อู้แตกแตก
กลับค่ะกลับแล้วก็ใส่หมูบะทอดแล้วตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ แล้วก็มีเห็ดหูหนูมีถั่วงอก ก็ปกติมันจะต้องมีไอ้เต้าหู้แต่พอดีวันนี้ไม่มีเต้าหู้แม่ก็เลยไม่ใส่
อืม อืมครับ
แล้วก็เอาแป้งมาให้มันเหลืองก่อนลูกให้มันเหลืองอย่าเพิ่งกลับให้มันเหลืองเออ
อืมครับ
ให้มันเหลือง
นี่ รู้จักไหมครับเชฟเฟนเชฟเฟน
ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง
อืมครับ
ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยมึงอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
มาเนียนทอด
ให้ให้มันให้มันเหลืองแล้วค่อยกลับ
อืมครับแม่
แม่ใส่อีกอันหนึ่งไปเลยไหม
ได้
เอาเลย
อีกอันหนึ่งเลยครับ
เอามือหยิบก็ได้
ค่อยๆเดี๋ยวมันขาดเออ
มันจะขาดได้ไงแกเอามือหยิบพี่
เออนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นะ
แตก
เอออย่าเพิ่งกลับนะเออนะ เออนะ
เอ่อ
ให้มันเหลือง
อืมครับ นี่ผมเคยเคยเคยลองทำเหมือนกันครับแต่แต่
เคยอีกแล้วเหรอวะ
ดูดูยืนดูแม่ทำ
ลองชิมใช่ไหม
<laughs> ยืนดูแม่ทำ
ลองชิมใช่ไหม
ที่บ้าน ว้า อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดครับ จากคุณแม่เนาะ
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ
ฮะ
ปอเปี๊ยะทอดภาษาอังกฤษ
ไม่รู้ครับพี่
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้เลยครับพี่
Spring rolls
โอ้
Spring roll
ภาษาอังกฤษเรียก spring roll
สปริงโรลอ๋อ
นี่เห็นไหมนี่ก็เดี๋ยวก็ใช้ได้ละ
อืม อันนี้คือปอเปี๊ยะทอด
เฟส แกต้องเป็นคนทอดที่
อ่ะ
ครับพี่
ใช่
แกต้องเป็นคนทอด
<laughs> อย่า
จริงๆแล้วว่าอยากจะให้ทำตั้งแต่ขั้นตอนแบบว่าอย่างนั้นเลย
ต้องแต่ห่อแต่เรามาไม่ทันเรามาไม่
มันมันม้วนไปหมดแล้วไง
อ่าหรือมาใหม่ได้ไหมแม่รื้อใหม่ทุกอย่างเลยอ่ะให้มันท
<laughs>
แตกหมดเลยค่ะ ไฟมันแรง
โอ้
ไฟมันแรง
แต่จริงๆแล้วแม่ผัดสุกหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้ไส้พวกไส้
ไม่ผัดเอาดิบหมดเลยค่ะแล้วให้มันสุกแบบนี้
อ๋อคือมาเลยใช่ไหม อืม
ถ้าจะทำแบบผัดก่อนก็ได้แต่แม่ว่ามันมันไม่อร่อยชอบแบบนี้
อืมครับแม่
แล้วแต่ แล้วก็เอาไปทานกับน้ำจิ้ม
ำนะ
อืม ว้าว
โอเค
อืมกลิ่นอย่างหอม
ไอ้ที่มันเป็นอะไรอ่ะ ปอเปี๊ยะดิบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ป่ะปอเปี๊ยะสดอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
เอาคนละอย่างบอกเปี๊ยะสดเขาก็
อ๋อครับอันนี้เดี๋ยวแม่หยิบแผ่นมาให้ ไม่แล้วพี่
ไม่ไม่
<laughs> ไม่เลย
เอาเอา
เกียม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 
เฮ้ยแกเอาด้านนี้ด้านขาวลงไปหน่อยสิ แล้วแล้วปอเปี๊ยะสดเป็นยังไง
ผมว่าแม่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้อันนี้อันนี้คือที่เฟ้นทอดอ่ะเดี๋ยวให้
คีบใส่นี่ คีบใส่นี่คีบใส่นี่
ให้ที่มืออาชีพเขาทอดจริงๆจะเป็นยังไงด้วย
โอ้อันนี้น่ารักครับเนี่ย
โอเค
อันนี้น่าจะส่ง
อันนี้ได้แล้วเหรอ
ใส่แล้วลูกอ่ะไม่เป็นไรอ่ะได้ได้
อ๋อ
อ่ะเอาใส่ลงไปใหม่
อ๋อใส่อีก
นี่ก็ได้แล้วค่ะนี่เห็นปะ
ว้าว
โอเค
หยิบดีๆให้แตก
หยิบยาวๆไม่งั้นมันจะแบบมันจะแตก ค่อยอ่ะโอเคค่อยๆนะแล้วกระเด็นนะ
สักสองอันสิ
อีกอันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับอ่ะโอเคอีกอันเลยค่ะอีกอันเลยเออ
สักหน่อยไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นพวกเสริม
เออว้า เข้านิ้ว ไม่น่ารอดแล้วผมว่า
ต้องอย่างนี้ลูกต้องอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เออแค่เนี้ย
น่ะเออก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรเลย
ทำไมแกต้องสะดิดสะดิ้งขนาดนั้นวะ
เอามันกระเด็น
เฮ้ยมันโดนโดนจริงพี่
มันกระเด็น ต้อง ค่อยๆหย่อน
อืมครับ
แต่ถ้าเวลาหย่อนเนี่ยถ้าเราใส่ลงไปแบบยาวๆอย่างนี้มันก็นั่น
อืมครับแม่
ต้องต้องนอนแบบนี้อ่า
ฮะ นี่เดี๋ยวตก
โอเค
อันนี้รอก่อน
อ่า โอเค
เหงื่อขนาดนั้นเลยเหรอหรือเหงื่อร้อนร้อนร้อนนะ
ร้อนครับพี่ ร้อนครับพี่ ครับ
ก็สำหรับคราวหน้าใครอยากจะให้เฟ้นทำกับข้าวอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะ
ฮะ
ต้องต้องต้องบอกเลยว่าขอเป็นกับข้าวที่ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะเฟ้น เป็นพ่อครัวที่
ไข่เจียวก็ได้ครับแม่ครั้งหน้า
เด็กชอบผัดก็ได้
ใช่ใช่ครับ
ก็มีฝีมือไงเก่งไง
วัน อะ
จะมาของง่ายๆมันจะไม่ได้
วันนั้นผมแอบเห็นแม่ทำอะไรครับอ่าผัด ผัดเส้นเหรอครับแม่ ผัดไทยหรือเปล่าครับวันนั้นที่ผมมา
อ๋อ
ผัดไทยก็น่าสนใจ
มาส่องอะไรครัวบ้านกูวะ
เดินขึ้นพอดีครับ
อ๋อ
เดินขึ้นบ้านพอดีครับ นี่อันนี้ดูมืออาชีพ
ไหนทำไมแกไม่ทำเลยวะเฟ้น
ครับพี่
ต้องเป็นแกไหมเหรอ
เนี่ยให้ให้แม่ช่วยดีกว่าครับ พอสองอันนั้นก็ดำๆไปข้างหนึ่งแล้วพี่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอันนี้มันก็โอเคใช้ได้
อืมครับแม่
กำลังดี
โอ้
โอเค
อ่า
จริงๆจริงๆอันนี้คือข้าวเย็นของแม่กับพ่อ <laughs> ของครอบครัวบ้านพี่นอ
ของนอ
เรามาแย่ง
แต่เดี๋ยวเราจะมาแย่งกิน
นู่นมีอีกนั่นน่ะ
อืม
นี่นี่นี่อันนี้ก็มีของเขานี่นี่
อันนี้คืออะไรครับแม่
มักกะโรนีผัด
อ๋อของพี่นอ
อ๋อ
เอาขึ้นไปด้วยได้ป่าวพี่
อัน อันนี้ยังมีวัสดุเหลือไหมครับแม่ทำอันนี้อีกอีกสักเมนู
หมดแล้วโอ้โหอันนี้นานต้องต้มเส้น
หมดแล้ว
อ๋
ก่อน
อ๋อครับ
ต้มนานค่ะ
อ
ข้างหน้าขอเป็นพวกภาพกระโดดกำแพงอะไรอย่างนี้ดีกว่าดูน่าจะทำเก่ง
อ๋อ
อย่างเห็นไหมไฟมันอ่อนนะเนี่ย
อืมครับแม่โอ้ไฟมันเหมือนจะดับแล้ว
ระวังระวังกันเนี่ย
ผมเพิ่มไม่เป็น
เพิ่มไฟไม่เป็นด้วยเหรอ
เดี๋ยวกลัวมันปิดเนี่ยพี่
นี่นี่คนนี้เก่งมากเลยเพิ่มไฟเป็นทำกับข้าวเป็นแหม
อ่าพี่ไม่เอาสักเมนูหนึ่งเนี่ยพี่
เฮ้ยอะไรไม่อยากจะเก่งมากไม่อยากโชว์
ติติติ
อ๋ออันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้
ไม่ได้นะเนี่ย
เขาเรียกคน
วางก่อน
คนแบบนี้เขาเรียกว่าทำทำด้วยทำด้วยเสียงครับ
เสร็จแล้ว
ทำด้วยเสียงใช่เลยทำได้ทำได้ทุกอย่างครับใช้เสียงทำ
ร้อน
เฮ้ยมึงอย่างงู้นที่ใส่นี่ให้มึงอย่างงู้นนี่เหรอวะ
อ่าใช่เขาเรียกว่าทำงานแบบผบผู้บัญชาการไงไม่ต้องลงมือเอง
โอเคไหม
อืม โอเคครับแม่
ได้หรือยังอันนี้
ไม่ได้แล้วนี่ใช้ได้สองอันนี้ก็ใช้ได้ละ
ครับ
เอาเป็นคีบขึ้นมา
ยังไงผมทำเองเห็นไหม
คีบขึ้นมา
เดี๋ยวหลังเราต้องไอ้นี่วันนี้ อันนี้ข้างนี้ยังไม่เหลืองใช่ไหมหรือว่าได้แล้ว
ไม่เป็นไรใช้ได้ใช้ได้
อ๋อใช้ได้แล้ว
อ่าอีกอัน
วูบ ปึ๊บ
เราจะเด็ดน้ำมัน ขยำให้มันเลย
แต่อันนี้น่ารักมากเลย
อันนั้นยังลูกอันอันนี้ยัง ต้องรอ
อืม
เดี๋ยวรออันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนี้ถือว่าผ่านไหมพี่
นะ
อันนี้ถือว่าผ่าน
เหงื่อซิกเลยนะ
<laughs> เงินซิบๆเลย อันนี้ถือว่า
ต้องลองกินดูก่อน
น่าจะน่าจะได้อีกหลาย อี พี ใช่ไหมพี่
อ่า
เอาชิมก็ได้นะ
คราวหน้าจะต้องเตรียมตัวที่แบบว่าตั้งแต่เตรียมวัสดุเลยเตรียมวัตถุดิบเลยอ่ะยังไม่ทำอะไร
อืม ไข่เจียวไหมพี่
ตั้งแต่เริ่มทำวัตถุดิบเลยแล้วก็แบบปั๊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 บ
มึงทำไข่เจียวแล้วใครเขาจะดู
<laughs> คนดูพี่
ให้มันยากนิดนึง
เฮ้ยคลิปไข่เจียวอ่ะเป็นล้านวิวนะเว้ย
<laughs> ใช่
จริง
เคย
พี่
ปะเนี่ย
ดูอ่ะจริง
อีกอีกหน่อยครับพี่อีกหน่อย วันนี้แม่ทำกับข้าวบ่อยไหมครับทำเองทุกวันอืม
ทุกวัน
ๆทำกินเองที่บ้านเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เราไปจ่ายตลาดที่ไหนครับ
ปักเกร็ดบางทีก็ไอ้นี่ไง อะไรคริสตัล
อ๋อ
อ๋อ
มันมีซูเปอร์มาร์เก็ตท็อป
อ่าอ่า
ส่วนมากส่วนมากจะไปที่ท็อป
ตรงนี้
อืมครับ
วันนี้เวลากินเนี่ย
โฆษณาให้เลย
เวลากินเนี่ยเราก็จะ
<laughs>
ตัดเป็นท่อนๆตัดเป็นแว่นๆ
อ่า อ่าอันนี้ผมผมทำได้
คีบ
ชิมไหม
อันนี้
เอาเลยเนี่ยก็ครับ
อันนี้หั่นได้
ดูดิมันจะกินได้เปล่าวะ
อ่า
คือ รสชาติอะผมไม่กลัวหรอกตอนเนี้ยเพราะรสชาติแม่เขาทำมาเสร็จอยู่แล้วไง
ทำไปแล้ว
แต่ว่าที่มันจะกินไม่ได้เพราะว่ามันไหม้หรือมันแข็งเพราะมึงทอดไง
เน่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 มันต้องตัดอย่างนี้
อ๋ออ่าใช่ ผมกลัวมันดึม
เป็นแว่นๆอย่างนี้
อืม
อืม
ไม่ร้อนเหรอครับแม่
อันนี้หายแล้วก็ช่วย
แม่กรรไกรต้องเป็นกรรไกรแบบพิเศษป่ะครับ
ดีๆหน่อยไม่งั้นมัน
ไม่ชึบ
มันไม่มันไม่ขาดเอาลอง
แล้วกันก็กรรไกรตัดผ้าธรรมดา
อ่ะเฟ้นลอง
ไม่ได้เอาชิม ที่จริงมันต้องมีน้ำจิ้มเอาระวัง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบเกือบเกือบเข้าปากแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
อันนี้ได้ไหม
ขอแป๊บนะครับ
มันต้องมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
หัวร้อน
อืม
ใช้ได้ไหม
อืมถ้ามีน้ำจิ้มถ้ามีน้ำจิ้มด้วยก็ อร่อยแล้วครับ อืม
ยกโชว์ที่ยกโชว์ที่ลูก
ยกโชว์
เอามา
ยกโชว์
น้ำจิ้มมาพร้อมมา
<laughs> กินกันเลย
ไปเอาน้ำจิ้มมาในบ้าน
เดี๋ยว
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่ได้นั่นเลยดิ
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้น้ำจิ้มเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนะ
อ๋อลองคุณแม่
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าภาษาประเทศนอกเขาจะเรียกว่า spring roll
spring roll
spring roll คือมันคือปอเปี๊ยะทอด
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เหมือนเขาลือว่าเป็นอาหารเวียดนาม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าที่เขาบอกบอกกันนะพี่
อืม
อืมก็
จริงๆมันก็ที่เท่าที่เคยกินมันจะมีสองแบบ คือปอเปี๊ยะทอดกับปอเปี๊ยะสด
สดใช่ครับ
อ่าคือปอเปี๊ยะสดเนี่ยไส้ข้างในน่าจะทำให้สุกแล้ว แล้วก็มีผักเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
สดส่วนมากจะเป็นผักมากมากกว่าแต่สุกสุกแล้ว
อ๋อแต่ไอเนี้ยคือที่เห็นแม่ทำเนี่ยหมูกับอะไรที่ใส่ข้างในเนี่ยไม่ไม่ได้สุก
อืมครับพี่
มาสุกเอาตอนนี้มาสุกเอาตอนที่ทอดเนี่ยแหละ
ครับ
อืมประมาณนั้น
แบบนี้ก็อร่อย
แล้วข้างในมีอะไรบ้างปอเปี๊ยะ
มีอะไรบ้างนะ
ข้างในเมื่อกี้นี้ที่แม่บอกมีเห็ดหูหนูมี
ส
ถั่วงอก
อ่าวุ้นเส้น
วุ้นเส้นหมูสับ
หมูสับ
นะฮะแล้วก็ผัก
อ่า จริงๆแล้วต้องมีเต้าหู้ด้วย
นิดหน่อย ใช่ใช่
อืม
ใส่ผักก็ได้ค่ะถั่วงอกแครอทอะไร
อ่าใช่ครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่
ไป
แต่อันนี้สวยนะอันบนสุดเนี่ยสวย
เรียบร้อย
แล้วน้ำจิ้มทำยังไง
<laughs>
น้ำจิ้มเหรอมันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
อืม
แซ่บอันนี้น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มทะเลน้ำจิ้มปูบ้านนี้เขาชอบกินแซ่บๆอ่ะ น้ำจิ้ม
เอาเฟซลอง
นี่นะพี่วางอินเสิร์ตไว้
เอามามามา
เผ็ดนะระวัง
จิ้ม
อืม
ตรงนี้แหละไฟสว่างสว่าง
หนึ่งอัน นี่ไง
เอาเอาพี่จิ้ม ก่อนเลยพี่
test test
ว้าว
เฮ้ยอื้อหือ
ระวังเผ็ด
ต้องจิ้มว่ะ
ต้องจิ้ม
เอามาเลย
ไม่ก็น้ำจิ้มน้ำพริกศรีราชาอะไรเงี้ย
อืมครับ
ขอให้ลอง
มันร้อนนะพี่
อืม
อ่ะจิ้มสิ
ผมถอดก่อนเดี๋ยวลืมอีก <laughs> เลอะแน่ทีนี้
อืม
เออนะอ่ะ อันนั้นไม่ไม่ร้อนแล้วล่ะ
อืมมันต้องอย่างนี้ถึงจะครบสูตร
อืม
เค็มไหมโอเคไหม
อืม
อืม
โอ
อืม
อืม
เคไหมเออ
ไม่เคยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยตั้งแต่ผมกินแต่แต่นี้ก็ได้
เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
แล้วปกติแกจิ้มจิ้มกับอะไร
ก็เป็นแบบน้ำจิ้ม
ก็ต้องมีอะไรอะน้ำจิ้มแบบเอ่อที่แบบ เออมันจะเป็นหวานหวานนะเออ
หวานๆนิดๆใช่ครับใส่แครอทใส่
แต่บ้านเออใช่
เฮ้ยผมไม่เคยกินกับอันนี้อันนี้ก็
แล้วก็มีถั่วอันเนี้ย
อร่อยดีนะ
อืม
แซ่บ
อืม
นะ
ใช่ครับ
เอาอีกไหม
อืมหอมครับแม่
ก็ เสร็จแล้วฮะ
อีกอันไหม
หมดแล้วอันนี้ spring roll เป็นปอเปี๊ยะ
เออทอดจากคุณแม่พี่หนอครับ
ทอด แล้วก็ทอดโดยเฟ้นครับ
ครับแม่ช่วยด้วยครับ
<laughs>